ได้เวลาเฉาะแล้ว ทุเรียนทุเรียน อ่า เฉาะไปตะกี้ว้าว
อืม
หนึ่งอันแล้ว <laughs> โอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระโดด
ว้าว
ไม่ใช่มืออาชีพนะ ขอจับจับก่อน อ่าโอ้อันนี้น่าจะบัวใหญ่
โอ้
นี่น่าจะบัวใหญ่
โหใหญ่มาก โอ้
<laughs> น่าจะบัวใหญ่ อันนี้เราเฉาะไปหน่อยนึงออกเลยไหม นี่
อืม
อันนี้บัวเล็กลงมาหน่อยนึง โอ้โหโอ้สองอันนี้น่าจะใหญ่มาก นี่นี่ตะกี้เราเฉาะไปบ้างแล้ว
โอ้ ดูดู
เนี่ยเนี่ย อือหือืนี่
อ ม
อย่างนี้เลยนะ
ว้าวเดี๋ยวเรามาดูภูกันว่าจะใหญ่ขนาดไหน
เรามาดูภูกัน อันนี้ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ <laughs> สมัครเล่นในการผ่านะครับเอาอยากอยากได้บัวไหนครับบัวบัวไหน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
บัวไหนบัวนี้บัวนี้บัวนี้อันนี้อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ
เราต้องผ่ากลางใช่ไหม
ผ่ากลาง
โอ้ผ่ากลางเลยใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ต้องบอกกันนะครับไม่ใช่มืออาชีพ แต่ว่าเราปาดเยอะแล้วนะ โอ้นี่ได้ละได้ละ ดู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 
ว้าวหรือไม่ว้าว
ว้าวหรือไม่ว้าว โอ
โอ้
้
ว้าว
นี่ ว้าวไหม
โอ้ใหญ่มากว้าว
บัวใหญ่มาก ว้าว เดี๋ยวเราจะจับให้ดู
โอ้ โอ้ โอ้
ใหญ่มากบัวใหญ่มาก อือหือ
ว้าว
นี่โอ
โอ้้
ใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ
ใหญ่มาก
อือหือนี่นี่
อืม
ใส่จานใส่จาน
นี่ ชิ้นแรกของลูก
อืมอันนี้อันนี้เป็นยังไงเนี่ย
ว้าว
ดูนะครับ
ฮะ
อือหือ
อืม
เยี่ยมอร่อยแทบกรอบด้วย
ปอกยังไม่เสร็จเลย
อืมต้องกินดูก่อน <laughs> รสชาติเป็นไง
ตากล้องอยากกินด้วยโอ
นี่ครับผม้
ว้าว
หวานอยู่ครับ หวานแล้วมันกรอบกรอบด้วย
อืม
แค่นี้ไม่เละครั้งที่แล้วเอาไว้นานเยอะ โอ้นี่
ว้าว
นี่นี่
โอ้
อันนี้ไม่เละไม่เละ
โห สองภูเต็มถาดเลยค่ะโอ้ อืม
คนไม่แท้
อ้าวอ้าวพ่อบ้าน แฮะ ปอกปอกปอก
ต้องบอกก่อนนะครับไม่ใช่มืออาชีพนะครับ โอ้ตรงนี้ตรงนี้
ออกไหม
ตรงนี้นี่ ว้าว อืมดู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 
ว้าวไม่ว้าว
ดูดูดู อือหือบัวยาวมาก
ว้าว
เห็นไหมครับผม
โอ้
อือหือ อือหื
ว้าวใหญ่มาก
อ ใหญ่มาก
ป๊าด
อือหือ นี่ครับ บัวใหญ่มาก ดูดู
โอ
โอ้้
วันนี้ยาวใหญ่
อืม
โอ้
นี่ครับผมนี่
ว้าว โอ้ สามภู
นี่ครับ นี่ครับผม
สี่ภู
อันนี้อันนี้จิ้มก่อนนะครับ
ฮะ ปอกเสร็จก่อน
<laughs>